โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 19 อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะไม่เหมือนเดิมนะวันนี้นะครับ เรามาอยู่ที่ map ใหม่นะครับผม ก็ผมไปเจอของ rare มานะ <laughs> ผมไปเจอของ rare มาประมาณ2 map นี่แหละนะ แต่ว่าอันนี้เป็น map แรกนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูก่อนนะ ก็ เข้าเกมมานะครับ เกิดมาใน map ใหม่เนาะก็เราจะมีบ้านนะครับผม เราจะมีบ้านมีพื้นที่ส่วนตัวมีพื้นที่ ทำ มีพื้นที่ทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เลยก็จะมีห้องเก็บของมีโรงจอดรถ มีลานกว้างนะครับ แล้วก็มีบ้านนะครับผม แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น แท้งน้ำมันส่วนตัวนะครับ นี่เลยด้านหน้านะฮะก็อันนี้จะติดถนนใหญ่เลยนะครับ นี่เลย ธงชาติอเมริกาครับผมตรงรุ่นนะ <laughs> นะครับ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านเรานะฮะเข้ามาในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บ้านก็เหมือนบ้านทั่วไปนั่นแหละนะครับผมก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะครับ โอ้รู้สึกว่าลมจะแรงนิดนึงนะครับผมใน map นี้ ก็เป็น map ใหม่นะครับผมเป็น map ใหม่ที่วิวทิวทัศน์นี่แบบโคตรจะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ชม map แล้วกันนะครับคลิปนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชม map ก็เดี๋ยวพาชมรอบๆบ้านก่อนนะ นี่แล้วก็มีที่จอดรถนะครับผมที่จอดรถแบบปิดนะ นี่เลย แล้วก็มี โรงไม้หรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นฟาร์มนั่นแหละนะแล้วก็มีแท้งน้ำ นะครับ มีแท้งน้ำ นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งในบ้านนะจะมีรั้วกั้นอย่างดีแล้วก็มีไก่นะครับผมมีไก่ให้เราเลี้ยงด้วยนะเดี๋ยวเราเอาไก่ลงก่อน ผมจะเป็นไก่พันธุ์แล้วกัน <laughs> ไก่พันธุ์แล้วก็ไก่แจ้นะเอาลงไปก่อนนะครับผมปึ๊บ เลี้ยงไก่เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวไก่ออก ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนะครับโอเค ตัวนี้จะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะมีทางเดินอย่างดี นะครับก็ขับบิ๊กฟุตมาเลยนี่เห็นไหม นะครับ แล้วก็ map นี้นะครับผมเป็น map ที่สามารถขนดิน เอาง่ายๆดีกว่าก็คือ map นี้นะครับมีดินมีหินให้ขุดทุกอย่างเลยนะ อันนี้นะครับผมเสกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมดูนะว่าใน map เนี้ยมันมีหินมีดินประเภทไหนบ้างนะครับที่จะให้เราขุดได้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ก็เวอร์ชัน19 นะครับ map นี้ อันนี้จะเป็นดินลูกรังนะครับ นี่เป็นดินลูกรังสวยๆเลยนะเป็นดินแดง นะครับเป็นดินแดง ดินลูกรังแห้งๆนะครับผมนี่เลยประมาณนี้ อันนี้จะเป็นหินกองแรกครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหินดำโลงโม่นะครับผมหินดำที่เอามาทำถนนเอามาเทพื้นคอนกรีตอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนกองนี้จะเป็นทรายครับ เป็นทรายนะฮะมีทรายให้ขุดแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นหินบดนะครับผมหินบดนะก็มันจะ เละนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นหินอ่อนนะฮะเป็นหินอ่อน ตรงนี้เป็นหิน เหมือนหินลูกรังหรือเปล่านะครับหินลูกรัง น่าจะใช่นะครับเป็นหินลูกรังนะกองนู้นเป็นดินลูกรังใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็นดินร่วนนะครับผมเป็นดินร่วนดินที่เราคุ้นเคยนะครับนี่เลยเป็นดินร่วนนะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหินเหมือนกันนะครับผมเป็นหินภูเขานะตัวนี้ที่ผ่านการบดมาแล้วนะฮะ นี่เลยแล้วก็เป็นหินขาวนะครับผมหินขาว นี่สวยๆเลยแล้วก็มียางมะตอยนะครับผม มียางมะตอยด้วยนะฮะ แล้วก็มี ดินเขาเรียกว่าดินสำหรับปลูกผักดีกว่าเนาะ นะครับนี่เลยเป็นดินออกดำๆหน่อยนะครับผมแล้วก็มี ปูนซีเมนต์มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะก็รวมๆแล้วก็ประมาณ10กว่าชนิดเลยนะครับดินในแมปนี้ นะก็เล่นสนุกนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับผมจะพา ขึ้นไปชม map นะฮะแผนที่ map ก็จะประมาณนี้นะครับนี่แผนที่ map ใหญ่มากครับ บ้านเราจะอยู่ตรงกลาง map เลยนะฮะ นี่ดูแผนที่ซะก่อน โคตรใหญ่นะครับมีสนามบินด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับ มีโรงโม่นะครับผม นี่มีโรงโม่ใหญ่นะครับ มีโรงโม่ใหญ่นะเดี๋ยวจะรีวิวเป็นบางจุดแล้วกัน โรงโม่นะครับมีโรงโม่ใหญ่นี่ครับก็ มีทางขึ้นชันๆโหดๆนะครับมีภูเขาให้วิ่งด้วยนะ นี่ประมาณนี้ ตอนนี้จะเป็นโรงโม่ที่อยู่ในหุบเขาเลยนะครับ โอเค อยู่กลางหุบเขาเลยหุบเขาใหญ่นะฮะ สูงมากนะครับผมโคตรสูง โอเค ตัวนี้จะเป็นที่แรกครับที่ที่สองก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นโรงโม่เหมือนกันนะครับ ใหญ่เหมือนกัน นี่ฝั่งนี้ครับ ก็จะมีทางลงมาตรงนี้ครับน่าจะเป็นเครื่องบดหรือเปล่า นะฮะ โอเค อันนี้เป็นสนามบินครับ airport ใช่ป่ะเขาเรียกว่า airport วะ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับ นี่เลย เป็นสนามบินนะครับผมมีสนามบิน สนามบินนี่จะมี2ที่นะรู้สึกว่านะครับ นี่ใหญ่มากครับ โอเคประมาณนี้ ก็ใครมี mod เครื่องบินก็เอามาขับได้นะใน map นี้นะ <laughs> แล้วก็ตรงไหนอีกที่เป็นเครื่องบิน ตรงนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า สนามบินเล็กนะครับผมสนามบินขนาดเล็ก นะฮะนี่เลย สนามบินขนาดรันเวย์ยังเป็นแบบทางลูกรังเลยนะครับ นี่เลย มีโรงงานแล้วก็สวนโรงโม่นะครับโรงโม่นี้จะมีประมาณ 3 หรือ 4 ที่นี่แหละนะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตรงนี้จะเป็นโรงโม่เล็กนะครับน่าจะเล็กที่สุดในแมปแล้วนะฮะ อ่ะ บรรยากาศก็ดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาบินขึ้นนะครับผมพาเดินขึ้นไป บนอากาศแล้วกันเพื่อที่จะได้เห็นแมปสูงๆนะ เดี๋ยวเปิดแผนที่แล้วก็บินขึ้นไปครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไร่39นะสังเกตได้ในแมปซ้ายมือครับ เดี๋ยวจะพาบินดูครับผม บริเวณแมปนะ มีท่าเรือนะครับมีท่าเรือ ท่าเรือนี่มีหลายที่อยู่นะฮะ มีที่วิ่งตู้คอนเทนเนอร์มีโรงงาน ครบทุกอย่างมีไซต์งานด้วยนะครับ มีไซต์งาน โอ้ไซต์งานนี่คือแบบสวยมากเลยนะน่าเอาดินมาลงมากเลย ดูดี นะครับ โอ้โห มีเครนด้วย ไซต์งานนะครับผมเป็นไซต์งาน ก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก นะครับ มีอะไรอีกตอนนี้วิ่งอยู่ที่ขอบแมปนะฮะอยู่ที่ไร่51นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อน เดี๋ยวพาสำรวจก่อนนะว่ามีอะไรมั่งนะครับก็ถ้าจะให้มาเล่นเลยนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรเหมือนกันนะ <laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าแมปนี้มีอะไรบ้างครับก็คิดไม่ออกเดี๋ยวบินดูก่อนแล้วกันสำรวจก่อนสำรวจนะครับ สำรวจก่อนนะ มีท่าเรือครับผม มีท่าเรือ อันนี้ท่าเรือเหมือนจะเป็นท่าเรือขนส่งทรายแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ด้วย นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น เหมือนจะเป็นโรงงาน บดอะไรเนี่ย บดดินนะฮะหินลูกรังดินลูกรังนะครับไม่ใช่หิน อ่ะ วิ่งขึ้นมาตามขอบแมปนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นไร่นะฮะเป็น สวนการเกษตรอะไรประมาณนั้นในนี้จะเป็นหมู่บ้านครับในเมือง จริงๆมันก็เป็นเมืองทั่วแมปนั่นแหละนะแต่ว่า <laughs> ฝั่งนี้จะใหญ่หน่อย มีห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยดูดิ เนี่ยไม่ธรรมดานะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แบบนี้มันน่าเล่นนะครับ รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างแบบให้เราเล่นอ่ะไม่เหมือนแบบก่อนนะแบบก่อนมันใหญ่ก็จริงแต่ว่า ไอเราอ่ะ <laughs> มันไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรไง นะฮะ มาเจอแบบนี้ก็แบบพอดีพอดีเลยนะครับผม ตรงนี้ครับจะเป็น เหมือนจะเป็นโรงงานอะไรเนี่ยผลิตเชื้อเพลิงอะไรสักอย่าง นะครับ โอเคไปกันต่อครับ ก็เดี๋ยวบินขึ้นไปนะ นี่โรงโม่ครับ โอ้ใหญ่จริงครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นโรงโม่เหมือนกันนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นท่าเรือ เอ้ยเป็นเหมือนทะเลมากกว่านะ เดี๋ยวพาลงไปสำรวจก่อน นี่เป็นทะเลครับผม โอ้โห เป็นทะเลครับเป็นทะเลนะ เหมือนจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า นะฮะตรงนี้ โอ้โคตรดีอ่ะ <laughs> เสียดายไม่มีแบบไม่มี NPC นะครับ มีแต่พวกรถวิ่งนะ มอด NPC ไม่มีนะครับ อะไรนี่ <laughs> ซากอะไรวะเนี่ย ฝั่งนี้เป็นท่าเรือใหญ่ครับผม นี่ท่าเรือใหญ่ ท่าเรือครับท่าเรือวิ่งตู้ได้นะครับ โอเคไปกันต่อครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นอุโมงค์ทะลุไปนะ อ่ะโอเควนมาที่สนามบินครับทีนี้เราจะไปดูแถวๆกลางแมปบ้าง โอ้ดูดิ ใหญ่มากครับ แถวๆกลางแมปก็ อันนี้จะเป็นโรงงานนะ กับ สวนอะไรเนี่ยสวน การเกษตร นะครับสวนการเกษตรเยอะมากเลย มีสระครับมีสระนะฮะมีสนามฟุตบอลมีสระ นี่เลย มีสระนะสระแบบสวยมากครับสระ หน้างานสำหรับหน้างานนะผมคิดว่าหน้างานเนี่ยเราสามารถสร้างเองได้ในแมปนะครับ ก็ถ้าใครแบบเล่นจนแบบ เซียนแล้วเนาะ ก็จะสร้างเป็นนะฮะ ฝั่งนี้มีบ้านนะแล้วก็เป็นบ่อ นะครับเอาไว้ขุดดินได้ครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ไร่44นะ เดี๋ยวเข้าไปดูแถวๆกลางแมปดีกว่าครับขอบแมปก็บินทั่วแล้ว นี่เลยครับโลโม่ครับผมตรงนี้ เดี๋ยวไว้มาสร้างหน้างานเล่นครับ มีอะไรให้เล่นหลายอย่างอยู่ อีกแมปนึงเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิป รีวิวสำรวจไปนะก็เดี๋ยว เอาไว้เล่น ทีหลังแล้วกัน ตรงนี้เหมือนจะเป็นหนองน้ำนะครับ เป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นน้ำตก โอ้โคตรสวย อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ยเรา <laughs> หลงครับหลงทาง อ่ะเดี๋ยวเข้ามากลางแมปเลยแล้วกันนะครับ ผมน่าจะรีวิวได้ไม่หมดนะ ตรงนี้จะเป็นในเมืองใหญ่เลยนะครับเป็นเมืองใหญ่มีหมู่บ้านมีเมือง โรงเรียนนะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลย เหมือนผมจะเห็นไอ้ โรงงานไอ้ตู้คอนเทนเนอร์แวบๆอยู่นะ อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะฮะ หาไม่เจอแล้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีแท้งปูนด้วยนะ แท้งปูน นี่ครับ โรงงานแท้งปูนโหลดปูนซีเมนต์ นี่เลย ขับรถปูนนะครับ ขับรถปูนมาขนได้นะ ถ้าใครมีรถปูน ผมมีอยู่คันนึง ยังไม่เคยเล่นเลย โอเคก็ประมาณนี้แหละมั้งนะครับ ส่วนดินเนี่ยเราต้องเสกเอาเองนะ กดมี mod F11 อ่ะ มันจะเป็น mod F11 กดเสก สร้างเล่นใน map นี้ได้ โอเคนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ map ใหม่นะฮะที่เรา ได้มานะครับผม ก็กลับมาอยู่ที่บ้านเราเหมือนเดิมนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผม ก็ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ น่าจะได้มาทำงานใน map นี้นะครับ ตอนนี้ขอแบบ จะเตรียมพื้นที่แล้วก็ สร้างหน้างานไว้เล่นดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวขอจัดเตรียมไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะได้แบบมาลุยได้เต็มระบบเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ขอตัวเข้าบ้านมานอนก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ